น้ำท่วม
โอ้
น้ำท่วม เรากำลังจะถึงเส้นเทพรักษ์แล้วที่บอกว่าเป็นปัญหาของรถติด เราจะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ตอนนี้มีตำรวจมายืนดูอยู่
และนี่เป็นน้ำ
นี่ก็น้ำอ่าดูฝั่งขวาเนี่ย ปัญหาอยู่ตรงนี้ เส้นเทพรักษ์ หรือที่เราเรียกว่าเส้นตัดใหม่ มันมีน้ำเห็นป่ะน้ำ
โอ้น้ำเยอะมากเลยอะ
น้ำเยอะเห็นป่ะ น้ำเยอะ น้ำมาตรงนี้แล้ว เนี่ยดูเดี๋ยวแล้วรถวิ่งได้เลนเดียว เห็นป่ะ
เห็น
รถวิ่งเลนเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าทำไมรถถึงติดกันอ่ะ มานาลง โอ้โหเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนนี้กี่โมง
สี่ทุ่มแล้วไหม
น่าจะสี่ทุ่มแล้วอ่ะ แต่ดูดิ มันมีว่ารถวิ่งเร็วได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ดูดิ
เอ็ม ยา
ฮะ
ยา แม่
โอ้ เนี่ย รถจากเส้นที่เรามา ก็จะมาชะลอกันตรงนี้เพราะน้ำท่วม แล้วก็ถ้าเกิดขับแรงๆนะน้ำมันจะเข้าท่อแล้วรู้ว่าเป็นไงน้ำเข้าท่อ รถดับเขาก็เลยต้องขับกันแบบชะลอชะลอเนี่ย เนี่ย ขนาดวันนี้ฝนตกเบาๆนะ น้ำยังท่วมเลยเพราะว่ามันเป็นน้ำค้างจากวันก่อน
ตั้งแต่อีกนิดนึงอ่ะ
ดูอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ย น้ำเกือบเข้าท่อมอเตอร์ไซค์อ่ะ เนี่ย มาเดี๋ยวเราไปดูจ่าคิงนี่จ่าคิงบอกจะมายังไม่มาสักที
แต่คิงจะมาไหน
มาดูหน่อยซิว่าจ่าคิงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ช่วยหาหน่อย นี่คือ ปากซอยพหลห้าสิบใช่ไหมพี่
ห้าสิบอ่าตรงตรงบิ๊กซีฮะตรงบิ๊กซี
ตรงบิ๊กซีนะปากซอยบิ๊กซีนะ
ครับ
แล้วเส้นตรงนี้เนี่ยมันไปทางตลาดยิ่งเจริญถูกไหม
ใช่ใช่มันน่าจะมาจากตลาดยิ่งเจริญนะฮะเนี่ย
ตรงเนี้ย น้ำเนี่ยนะ
น้ำเนี่ยมาคิดว่า
มาจากทางตลาดยิ่งเจริญเลย
ไม่รู้อะนะผมก็ ผมสันนิษฐานเอานะ
ต้องต้องรู้ พี่พี่ต้องรู้ครับเพราะพี่เป็นคนสะพานใหม่นะ
ใช่ใช่แต่คิดว่าน้ำน้ำน่าจะมาจากด้านสะพานใหม่ฮะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
มาอ่ะ
เนี่ยมาเนี่ย
คราวนี้มันก็มีผลเนี่ยเพราะว่า
ก็
ไอ้เส้นเนี้ยที่มันจะเลี้ยวขวาเนี่ยรถมันติดนานใช่ไหม
ใช่ รถมันติด
คนที่มาจากสะพานใหม่แล้วจะวิ่งไปทางวัดภาษีเนี่ยก็จะ
ใช่ ใช่
ติดอย่างเนี้ยนานเหมือนกันอีก
ใช่ติดนานนะติดนานมากตรงเนี้ย
ติดนานใช่เนี่ย
ติดติดนาน ติดนานจนจนเบื่อ
ติดนานจนเบื่อ
นะคงคงเบื่อเนี่ยแต่ว่า
แล้วเราพาไปดูได้ไหมว่าในในเส้นเนี้ยทำไมมันถึงติดกันมันแล้วรถมันวิ่งช้าแค่ไหนมันเลยมีผลกระทบกับเส้นอื่นๆดูน้ำนะ
เนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยผมลงดูน้ำอ่ะ
อ่า
นะเพราะไม่แต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานดีนะเมื่อวานเพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะยุบแล้ว
หรอเมื่อวานน้ำจะยุบเหรอ
ใน แต่ว่าตอนนี้มันมาซ้ำวันนี้ซ้ำเมื่อคืน
วันที่แปดวันนี้คือวันที่แปดเมื่อวานเนี่ยฝนตก
นะ
วันที่เจ็ด
ซ้ำเมื่อคืนซ้ำเมื่อคืนนะ มาดูแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมพามาดูฮะหน้าบิ๊กซีแล้วก็ออกถนนตัดใหม่นะเส้นทางเนี่ยออกถนนตัดใหม่เนี่ยฮะที่รถติดเนี่ย
เดินลุยน้ำนี่ต้องระวังไอ้นี่ไหมเนี่ย
ครับ
ท่อ
ระวัง
ถ้าท่อมันเปิดฝาไว้จะทำไงเนี่ยน้ำ
ก็ ก็ถ้าท่อเปิดฝาไว้คนหล่นคนหล่นแน่นอน
คนหล่นนะ
ครับเนี่ยฮะเนี่ยเขากำลังก่อสร้างด้วยเนี่ยเห็นไหมรถติดกำลังก่อสร้างแล้วก็ไอเนี่ยจะเชื่อมไปถนนวิภาวดียังไม่เสร็จนะฮะ
โอ้ ใช่ เออ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยผมน้ำไม่ดูนะรถมันติดมากเลย
ติดมากติดมาก
นะ น่าจะดูติดมากเลย
พาไปดูดิรถวิ่งไม่ได้นะเนี่ยเหมือนจอดอยู่เฉยๆเลยนะ
ได้เนี่ย เนี่ยเดินดูดิ
โอ้ยนี่ตกเลยอะ
อืมระวังเลยเนี่ย
ตกเลยเนี่ย
ไม่ง่ายเลย
เราไม่รู้เลยนะว่าตรงพื้นนี้มันคืออะไรนะเนี่ย
ไม่ ตรงพื้นเนี่ยพูดง่ายมองไม่เห็นเลยว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรฮะ
มองไม่เห็นเลยนะ และดูดิทำไมรถติดรู้ไหมฮะเพราะว่าตรงเนี้ยแม้มันจะมาสองเลนสองคันนะ
ครับ
แต่พอถึงตรงนี้ครับ
ครับน้ำเต็มเลยฮะ
พอถึงนี้คืออะไรรถวิ่งแค่คันเดียวนะ
ครับ
เนี่ยเริ่ม
น้ำเต็มเลยฮะ
เริ่มวิ่งคันเดียวอ่ะ
ครับน้ำเต็มเลยเพราะว่าที่สาเหตุเนี่ยผมว่านะที่ว่ารถติดเนี่ยตรงแยกบิ๊กซีเนี่ย
โอ้โห
ผมคิดว่ารถเนี่ยน้ำมันมีปริมาณมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยรถค่อยๆไป
ใช่
นะ รถ
ทำไมรถต้องค่อยๆไปอ่ะ
ก็คือขับเร็วไม่ได้ฮะ
ขับเร็วแล้วเป็นไง
คือยังไงถ้าขับเร็วแล้วเนี่ยน้ำมันน้ำน้ำเข้ารถเข้าเครื่องเข้าท่อแล้วก็บางทีก็เจอพี่น้องประชาชนเนี่ยเพิ่งกลับจากทำงานมอเตอร์ไซค์อ่ะก็ต้องมีมารยาทกติกาสังคมมันไปขับเร็วมันก็โดนคน
น้ำเข้าเครื่องเข้าท่อ อ๋อ เออใช่ใช่
ใช่ไหมคนก็ต่อว่าอีกแต่ว่าที่ที่ผมเห็นเนี่ยนะเขาก็ขับกันเรียบร้อยนะดูดิรถเก๋งมอเตอร์ไซค์เห็นไหม
ครับ เออไม่เขา เขากลัวว่าจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไงเนี่ย
ใช่เขาทำจะให้คนอื่นเดือดร้อนเห็นไหมฮะเนี่ยค่อยๆขับมันยาวฮะทั้งทั้งเส้นเลยอ่ะเพราะเส้นนี้
เนี่ยโอ้โหดูดิ โอ้โห ยาว เนี่ยเกือบเข้าท่อเลยดูดิมอเตอร์ไซค์เนี่ย
นะมาดูมอเตอร์ไซค์นะ
อ่าถ้าเข้าท่อก็ดับ
เข้าท่อก็ดับนะ
เนี่ยโอ้โหอีกนิดเดียวนะ
อีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะครับเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะประมาณสัก สามสาม
สามเซน
น่าจะประมาณนั่นแหละประมาณเนี้ย
<laughs>
สามสี่เซนเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยยาวเลยครับเห็นไหม
ยาวเลย
หน่วยยาวเลย
พาไปดูหน่อยพี่
นะ
มันเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าต้องระวังเดินตกท่อนะ
ครับเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เนี่ยถ้าตกท่อทำไงเนี่ย
<laughs> แล้วตรงนี้ยังไงแสงไม่ค่อยสว่างด้วย
อ่าแล้วตรงนี้มันก็โอเคนะผมว่ามันก็มีมีไฟนะเนี่ย
อ๋อตรงนี้มีไฟตรงที่เรายืนเมื่อกี้ไม่มีไฟ
นะตรงที่เรายืนมีไฟเนี่ยฮะ
โอ้
ตรงนี้ฮะบิ๊กซีนะพหลโยธินห้าสิบที่รถจะออกไปเนี่ยฮะ
อืม
ออกไปสุขาภิบาลห้าสายไหมมินบุรีนะครับ
ครับ
เส้นทางนี้ฮะวัชรพลใช้เส้นทางนี้หมดนะเป็นถนนตัดใหม่นะครับ
โอ้โหด้วยนี่ดูเลยพี่
แต่ว่าตอนนี้ เนี่ย
รถวิ่งนะเท่ากับเราเดินน่ะ
ก็ดูอะดูดิเนี่ยที่ทำให้รถติดเพราะว่ารถมันเนี่ยค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ไปเร็วไม่ได้เพราะว่าไปเร็วเนี่ยหนึ่งเนี่ยรถของพี่น้องประชาชนเนี่ยเสียหายนะฮะเสียหายครับค่อยๆไปนะเดี๋ยวมันเข้า
ก็ไป ไปน้ำก็ไปเด็นใส่คนอื่นด้วยนะ
เข้าคน เข้าคนนะฮะเข้าเครื่องเข้ารถเนี่ยรถพี่น้องประชาชนพัง
เออ เอออย่างตอนนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่ขับเร็วเพราะว่าเดี๋ยวมัน
นะครับ ไม่มีเขาไม่ขับเร็ว ครับเนี่ยดูดีเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดีค่อยๆขับเนี่ย
แล้วรถคันนี้อ่ะคันนี้ก็ขับเร็วไม่ได้อ่ะ
อันนี้นี่ขนาดรถบัสเนี่ย ขับเร็วไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหม
เพราะข้างหน้าขับช้า
เออพอข้างหน้าขับช้าค่อยๆไปนะพี่นะโอ้แจ๋วเลยพี่ ขอบคุณมากเลยอืมเห็นไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ โอ้
เนี่ยดูทีเนี่ย เนี่ยครับ แต่แต่เนี้ยก็
น้ำแค่ไหนเนี่ยพี่
นะ
ไหนลองดูดิครับน้ำแค่ไหนเนี่ย
ผมคิดว่านะ
โอ้โห
เกือบเกือบหัวเข่าฮะ
นะหน้าแข้งนะเนี่ย
หน้าแข้งหน้าแข้ง หน้าแข้ง
โอ้ยาวรถวิ่งยาวเลย
ไม่พอดีเมื่อเย็นนะ
ฮะ
พวกชาวบ้านก็บอกจ่าคิง ลองมาดูแถวหน้าบิ๊กซีดิมันเป็นยังไงในผมก็พอดีชวนอาจารย์มานพสีเหลืองลงพื้นที่มาดูหน้าบิ๊กซีฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่คันนี้สองเลนคันนี้คันนี้จะวิ่งสองเลน
ตรงเนี้ย ส่วนมากเนี่ย
พี่รู้ไหมทำไมเขาถึงจะกล้าวิ่งสองเลน
อ่าที่
เขาคิดว่าน้ำตรงเนี้ยมุมซ้ายเนี่ย
ใช่
มันจะไม่ลึกและเขาเป็นรถกระบะเขาก็เลยวัดใจแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเข้าแล้ว
ใช่ จริงๆเนี่ยนะ ผม พี่พูดตรงๆเลย ยังไงก็ต้องเข้าเพราะแม่งถ้าซ้ายเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
แม่งตัวลึกเลย
อ่าอ่าดูคันนี้ดูคันนี้
ตัวลึกเลย
ตอนนี้
นะ
เบี่ยงซ้ายมาใช่ไหมแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องตบขวาเพราะอะไร
อ่าใช่เบี่ยงซ้ายมา ต้องต้องตบฝาเพราะมันลึก
น้ำมันลึก
ด้านนี้มันลึกนะ
น้ำมันลึก
ต้องตีฝา
อ่าเนี่ย
ต้องตีเข้าฝาครับต้องตีเข้าฝาเพราะมันตรงนี้ลึกลึกลึก
ดูสิ
ต้องตีฝาฮะต้องตีฝาไป
ต้องตีขวานะ ไม่ได้เลยเนี่ย
ตรงนี้อย่ามาไม่ได้ฮะไม่ได้
เข้าท่อขึ้นมาก็จบนะ
ตีฝา ต้องตีฝา นั่นแหละตีฝาไป
มอไซค์อะมอไซค์
นั่นนะฮะ โมไซค์ ตีฝาทางนี้ลึกครับด้านซ้ายลึกด้านซ้ายลึกนะ
โหนี่ซิ่งซิ่งซิ่ง
ด้านซ้ายลึกระวัง
ซิ่ง
เข้าฝาไว้ด้านซ้ายลึก
โอเคครับขอบคุณมากครับ อ่า
ตีฝาไว้นะด้านซ้ายลึกนะ
โอ้
อ่าดูอ่าอาจารย์ฉายดูดิตีฝาหมดเลยเห็นไหมเข้าฝานะเข้าฝาดู
ขวาหมดเลย
เห็นไหม
ได้ยินเสียงรถเบิ้ลแล้วเนี่ยน้ำเข้าท่อป่ะไม่รู้
นะฮะ
เนี่ยครับชีวิตของคนเมืองช่วงนี้นะครับ
ก็อย่างว่านะตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ตอนนี้เท่าไหร่ สี่ทุ่มกว่า
เนี่ยดูดิ
รถยังติดอยู่
รถยังติดอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยบางทีรถคันนี้อาจจะออกจากออฟฟิศมาตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ผม ใช่ฮะ บางคนเห็นไหมดูในข่าวดูในไลน์ดูใน เฟซบุ๊ก ดูใน YouTube จากเนี่ยไปรังสิตเนี่ยเขาบอกแม่งสองชั่วโมงกว่า
ไม่ใช่
นะ
ผมได้ยินน่ะจากชั้นสามมาชั้นสองสองชั่วโมงกว่ายังไม่ได้ออกจากตึก
โอ้ โอ้ ยังไม่ได้ออกตึกจากตึกเลยฮะ
ใช่ไม่ออกจากตึก อันนี้ขึ้นมาบนฟุตบาท
ด้านนี้ลึกนะลึกนะระวังลึกฟุตบาทได้ระวังนะลึก
โอ้ เซเว่นเซเว่นยังส่งของอยู่
เนี่ยเซเว่นตกนะฮะโอ้เนี่ยลึกมากเลย
นี่
เนี่ยครับ แต่ตอนนี้จะสี่ทุ่มแต่เมื่อเย็นเนี่ยนะก็มีเจ้าหน้าที่ก็ขอชมเชยนะ เจ้าที่ตำรวจอะเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.บางเขนก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ก็ในละแวกนี้ก็มีก็เทศกิจ
อืม
อ่าเขตบางเขนนะก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะ
เมื่อกี้ยังยืนอยู่
อ่าเนี่ยฮะ
ยังยืนอยู่ตำรวจเนี่ยเห็นยืนอยู่หัวมุมอยู่
ก็ มีมีฮะช่วงนี้ผมพูดตรงเลยตำรวจจราจรสน.บางเขนเนี่ย เหนื่อย
ทำงานหนัก
ทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
ครับ
ผมเนี่ยยกนิ้วโป้งให้
ยกเลย
แล้วก็เทศกิจบางเขนด้วย ก็เห็นเหนื่อยเหนื่อยทั้งวันทั้งคืนน่ะ เนี่ยขนาดผมเนี่ย จะนอนยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยมากับอาจารย์มานพสีเหลือง
ครับ
มาดูน้ำฮะ
มาดูน้ำไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้
ผม ไม่เคยเห็นน้ำแบบนี้กลัวจะกลับไปเหมือนปีห้าสี่
เออ
และอย่างหนึ่งเนี่ย อ่าถ้าวันนี้คืนนี้หยุดตกนะพรุ่งนี้เนี่ยผมว่ากรุงเทพมหานครก็ยังทั่วถ้าซ้ำวันสองวันเนี่ย ผมว่า
หนัก
เรียกซอยนี้เลยบิ๊กซีซอยห้าผลโยธินห้าสิบไม่รอด
<laughs>
อ่าดูดิ ลึกนะด้านซ้ายลึกนะด้านซ้ายลึกนะครับไปด้านขวา ด้านซ้ายลึกนะ
พ่อมันคือฟังอะไร
รถท่อแบบน้ำเข้าท่อแบบ อันนี้ถ่ายฝั่งนี้เลย เออฝั่งนั้นถูกแล้ว แต่มันไม่เห็นรถเลยมันมีแต่ฝั่งน้ำถ่ายฝั่งนี้ยื่นฝั่งขวา ฝั่งนี้เออ
แล้วทำไมรถมันไม่ไปวิ่งฝั่งซ้ายอ่ะ
น้ำมันลึก เขากลัวน้ำเข้าท่อดิ อันนี้ดูดิ ที่เขาขับช้าเพราะเขากลัวน้ำเข้าท่อนะ ถ่ายดูดิ ถ่ายไป ท่อรถล้อรถ โอ้โห ตั้งกล้องถือดีๆมันดีเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยถ่ายเลย น้ำมันกำลังจะแห้งแล้ว น้ำกำลังจะหมดแล้วน้ำจะหมดตรงแยกไฟแดงหน้าโรงเรียนนิเวศวารินพอดีเนี่ยเห็นป่ะ พอถึงหน้าโรงเรียนนิเวศวารินอ่ะน้ำหมดแล้ว
เพราะว่าถนนจะเริ่มสูง
อ่าตรงเนี้ย ไม่มีน้ำแล้ว ถนนก็รถก็เริ่มวิ่งได้ปกติ เห็นป่ะ
ย้อนแสง